น้ำจากปทุมธานีที่ทะลักเข้าสู่คลองประปาเมื่อคืนนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถบริหารจัดการได้บางส่วนแต่ก็สำหรับชาวกทมแล้วนี่เปรียบเหมือนกับสัญญาณที่ส่งตรงมาถึงชาวกทมนะคะว่าตอนนี้น้ำเหนือปริมาณมหาศาลกำลังมาเคาะประตูบ้านแล้วค่ะดังนั้นสิ่งที่แนะนำในขณะนี้ก็คือติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเรามาดูการวิเคราะห์กันนะคะว่าจากนี้ไปชาวกทมณจุดไหนควรจะต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมกันบ้างติดตามจากคุณดารินคล่องอัคระค่ะคุณดารินคะเมื่อคืนนี้คงจะอลหม่านกันหลายจุดที่อยู่ใกล้เคียงกับแนวคลองของคลองประปามีจุดไหนบ้างคะที่จะต้องเฝ้าระวังกันเพิ่มเติมนะคะ
จริงๆก็คือตลอดแนวของคลองประปานะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีความพยายามในการที่จะสร้างคันดินเพื่อที่จะป้องกันคลองประปาไม่ให้ล้นข้ามไปโดยเฉพาะบริเวณใกล้กับเมืองทองธานีแต่ว่าน้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าจะมีความพยายามในการสูบน้ำถ้าหากว่าเครื่องสูบน้ำมีปัญหาขึ้นมาก็อาจจะมีปัญหากับตลอดเส้นทางที่คลองประปานั้นผ่านไปได้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดละค่ะและสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะคะแม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นถือว่ายังทรงตัวอยู่นะคะแต่ว่าระดับในเขื่อนต่างๆนั้นกลับยังคงสูงขึ้นมากทีเดียวค่ะโดยวันนี้นะคะเขื่อนภูมิพลนั้นมีน้ำเต็ม
ค่ะ ค่ะ
100% เช่นเดียวกับเขื่อนสิริกิติ์ค่ะตอนนี้มีน้ำอยู่ถึง99%นะคะเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนมีน้ำเต็มเขื่อนอยู่ที่ 100% เช่นเดียวกันและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำมากถึง138%ทีเดียวค่ะในขณะนี้นะคะเขื่อนภูมิพลนั้นมีการปล่อยน้ำเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่วันละ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะเพราะว่ามีน้ำเข้าเขื่อนนี้อยู่วันละประมาณ100 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ว่าก็มีความพยายามที่จะบริหารจัดการโดยกรมชลประทานร่วมกับการไฟฟ้าค่ะที่จะทำให้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นไม่เพิ่มสูงขึ้นมากไปกว่านี้นะคะดังนั้นมีการลดการระบายน้ำลงที่เขื่อนสิริกิติ์ค่ะแม้ว่าจะมีน้ำมากถึง99%แล้วแต่ก็ลดการระบายน้ำจากวันละ 20 ล้านลูกบาศก์เมตรเหลือเพียงประมาณวันละ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อที่จะช่วยการรักษาสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะส่วนทางด้านของจังหวัดปทุมธานีในวันนี้ก็ยังเรียกได้ว่าสถานการณ์นั้นจะยังเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าน้ำที่หลากอยู่ในทุ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะและน้ำเหล่านั้นก็จะต้องหลากลงมาที่จังหวัดปทุมธานีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะจะเห็นได้ว่าทิศทางของน้ำที่หลากลงมานั้นก็จะพุ่งมาทางทิศนี้และทิศนี้นะคะน้ำนั้นจะหลากลงมาทางด้านล่างและหลังจากนี้ค่ะก็จะทำให้จังหวัดปทุมธานีนั้นมีสภาพที่มีระดับน้ำท่วมสูงเป็นหลายจุดทีเดียวนะคะอย่างเช่นที่เป็นสีชมพูนี้นะคะก็คือบริเวณของอำเภอคลองหลวงน่าจะมีน้ำท่วมสูงประมาณ 2-3 เมตรทีเดียวนะคะนี่คือการคาดการณ์จากรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตจากศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะทางด้านของอำเภอสามโคกเองซึ่งขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากภาวะน้ำท่วมก็คาดว่าน่าจะมีน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรเช่นเดียวกันค่ะถัดลงมาทางด้านลาดหลุมแก้วก็อยู่ในโซนที่จะได้รับผลกระทบประมาณ 2-3 เมตรนะคะและที่ทางด้านของอำเภอเมืองปทุมธานีและทางด้านล่างนี้ก็คือบริเวณของนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีนั้นน่าจะมีน้ำท่วมสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะทางด้านของนวนครทางด้านนี้นะคะน้ำท่วมสูงน่าจะประมาณ 1-2 เมตรเช่นกันและทางด้านล่างที่เห็นเป็นสีฟ้านี้ตั้งแต่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตลงไปดรีมเวิลด์นะคะอนุสรณ์สถานนั้นน้ำนั้นน่าจะท่วมสูง ไม่เกิน 1 เมตรค่ะทีนี้เราจะไปดูถัดไปนะคะนั่นก็คือไปทางจังหวัดนนทบุรีนะคะจะเห็นได้ว่ากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำที่หลากลงมาจากทางด้านปทุมธานีค่ะอำเภอบางบัวทองคาดว่าจะมีน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะและคาดว่าน้ำนั้นจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆทรงตัวอย่างนี้เป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์นะคะน้ำน่าจะท่วมสูงประมาณ1-2 เมตรในบริเวณนี้ค่ะก็คือบริเวณศูนย์เยาวชนเทศบาลบางบัวทองส่วนบริเวณอื่นๆด้านนี้ที่เห็นเป็นสีฟ้านั้นคาดว่าจะมีน้ำท่วมประมาณไม่เกิน 1 เมตรนะคะส่วนทางด้านของ ปากเกร็ดและก็อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะน้ำนั้นเป็นที่เป็นพื้นที่สีเขียวนี้นะคะน้ำน่าท่วมสูงประมาณ 1-2 เมตรเช่นเดียวกันและด้านล่างนี้นะคะที่ตั้งแต่อำเภอเมืองนนทบุรีลงมาด้านถนนสามัคคีสถาบันโรคทรวงอกบริเวณถนนงามวงวานและรัตนาธิเบศรบริเวณนี้น้ำน่าจะท่วมสูงไม่เกิน 1 เมตรค่ะซึ่งขณะนี้นะคะสถานการณ์น้ำตรงนี้น่าจะลดลงมาทางด้านของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะซึ่งเราก็จะได้เห็นเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครที่กำลังเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมต่อไปและทางด้านของมหาวิทยาลัยรังสิตเองณขณะนี้ก็ยังประเมินนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมจากน้ำก้อนใหญ่ทั้งหมดนั้น น่าจะยังไม่มาถึงกรุงเทพภายในคืนนี้ค่ะแต่ว่าจะใช้เวลาในการทยอยเดินทางมาเพื่อที่จะเข้าสู่คลองรังสิตและเรายังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมในบริเวณคลองรังสิตต่อไปนะคะเพราะว่าพอน้ำทั้งหมดไหลมารวมกันและทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะล้นคันกั้นน้ำและก็เข้าท่วมหลายเขตในกรุงเทพมหานครได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณดารินค่ะ
ค่ะ